อืม
แล้วแรง ที เอฟ ที นี่เหมือนไอ้แรงสามพันนี่เหมือน ที เอฟ ที ไหมที่ว่าถ้าเกิดว่าขึ้นไปแล้วมันจะมันจะไม่ตกมันจะไม่ตกลงมา
ไม่มันตกได้มันตกได้
ใช่อันนี้มันตก
อ๋อสามพันตกได้ใช่ไหม
แต่ว่ามันจะเปิดโอกาสให้เหลือศูนย์ก่อน โอ๊ยแล้ว
มีการกระเด็นให้เหลือศูนย์ เอ้ยเราไม่เวทหรอเรามีเพนิออนนะ
ไม่ทันแล้วมั้ง
นี่มารีนะไหนซีซีต่อ
เอ้ยอีเวลิน skill หนึ่งได้ตั้งสี่ทีเนี่ย
อ่ะไปไปไป
สี่ไม่สามเหรอ
ไม่รู้อะ
เซตหนึ่งกับสามครั้ง
ครั้งแรกปาหินไง
อ๋อ
ไอ้ครั้งแรกอะแรงสุด
เราต้องรอพี่โก้ไหม คำถามแรกเราต้องรอพี่โก้
เรามาขนาดนี้แล้ว พี่โก้โดนดักคุ้มนั้นฮาเลยนะ
ระวังได้อีกนะพี่โก้
นี่ไง
โอ๊ย
ไว้
ไอ้เหี้ยดักจริง
อ้อมไหม
ดักดักมันดักมันดักมันดักอันนี้ดิ
พี่โก้เดินมาพี่โก้เดินมา
มันรู้อ่ะ
ได้
อีกไหนไม่มีอีกไหนเหรอ
ยังไง
สวย โอเค เดี๋ยวน้องไก่เข้าเล่นเลย
ปล่อยเฟิร์สตบบัตร
เนาะลืมลืมไม่มีของซับ เฟลยังเดินมาช่วยป่าอีกเหรอ
ไม่ไม่แล้วกูเอาของซับทำไมอ๋อกูไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
หายละ
เอา teleport มาปะล่ะ
ดีนะที่อยู่ในเกมยังรัดอีกได้
แต่พอมันขึ้นตีนแมวแล้วก็ให้เปลี่ยนอะ
ก็จริงแมว
เอามาฮิวเลือดไง ฟูเลือด
เฮ้ยเฮ้ยมึงยิงกลัวคุ้มเลยเหรอ
ทำไมเดี๋ยวเวลสามไปล่าง
คิดไม่ต้องไม่ไหลมาให้กูตีเอาพัดถีบเสีย
โอเค เดี๋ยวน้องอ้อมแป๊บนึง จะเวลสองยัง
สองตัวเนี้ยตัวข้างหน้าสองแล้ว
อ้อมละ เปิดได้นะ
ป๊อปปี้อีกตัวนึงไม่มีแฟลช
ไปถ่าย
สวย
เดี๋ยวไปแก๊งบนอ่ะพี่แมนแป๊บนึงเราอ้อม บอกได้เลยนะ บอกได้เลย
ไม่โดด
สวยมาก สวยมาก
หมดแล้วหมดแล้วเสร็จหมดแล้วอย่าไปเทกับมันที่แรก
โอ๊ย โอ๊ย มาอันนี้พอดี
โอ้ยเชี่ย
sorry พี่
เนี่ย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 อยู่เนี่ยเนี่ย
ทำไมเฮคาริมันหายไปไหนอะ หรือว่ามันหลุดเหรอ
เป็นเรื่องแผนจอ
กลับเลยก็ได้นะเดี๋ยวพี่ไปกวนมัน
มีมันไง
พี่แมนเดี๋ยวน้องไปบอกได้ปะ อุ้ยมันบิวไปแล้ว อันติ อันติ
เออครับ
ได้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 ไหม
สวยสวยมันจะ W มันจะ W ถอยพี่แว่นพี่แว่นปล่อยอีฟเลย
สวยสวย
เดี๋ยวได้ชามพอดีอ๋อเฮคาริมันไม่หลุด ใช่ป่ะ ไม่เฮคาริมันไม่โผล่หน้าเลยนะ เฮ้ยพี่ว่ามันโดนพี่โดนติดเหรอโอ้โหเชี่ยไม่ตาย ไม่รอดเลย โอเคว่ะ ไม่มันกดวาร์ปกลับได้อะมีเทเลมันเวลาเห็นมันใส่เทเลมาอยู่กดวาร์ปกลับบ้านเร็วกว่า ใช่ใช่ ถ้ามันวาร์ปใส่ปีบอะ
เดี๋ยวไปบนอีกรอบหนึ่งอะ
จริงค่ะอีนาก้านี่มันมั่นค่ะมากดพี่แว่น
ไม่บกเลยนะหมดเลย
มีวอร์ดนะมีวอร์ดนะ
ไม่น้องอันติแล้ว
อีฟหายตัวอีฟหายตัว
โอ้ย W ไปแล้วชิว
เออสวย
ไล่เลยไล่เลยมัน W ไปแล้ว
อยาก
สวย
เออ
ตาให้คลิมให้คลิม เดี๋ยวตามได้นะ
มีอันติ
อุ้ยนี่
แต่ว่าวิ่งช้ามากเลยอ่ะ พี่ก็ไปมัน
ไม่งั้นจะไปที่ลีนะ
โอ้ยเฮียอันตีสองตัวค่าซัพพอร์ต
ไม่มี
อะไรอ่ะ
เอคาริมมันตีไปแล้ว
คนที่เป็น
สวัสดีก็ โอ๊ยอีดอกทอง อีดอกทอง
จบแล้วพี่แว่น
ไปเลยไปเลย
มันไม่วาง
ไล่ไล่ไล่ได้ไล่สิไล่สิ
อันนี้แฟดแล้วอันนี้แฟดแล้วอันนี้แฟด จินแฟดแล้วป๊อปปี้แฟด
โอ๊ย
โอเค
หน่อยว่ะ
ผมอ่านพี่วอร์ดได้ไหม
โอ้
ไม่แรงเลยอ่ะ
ที่สามารถ
เอา skill ใน
มันยังไม่แรงอ่ะ
skill ใน skill ไหน
สองหรอ
skill สองกันซีซีตอนไล่แล้วสไลด์ไปข้างหน้าฝั่งเมาส์
ตอนพ่น
ไม่ตอนทำให้แต่ละแตกต้องตีปกตินะหรือว่าอะไรก็ได้
ดันมาดันมา
ตีปกติหรือซีซี
ต้องตีปกติต้องตีปกติ ตีปกติถึงจะเป็น damage ตามเปอร์เซ็นต์เลือด
ปกติ
ปกติหลังจากพ่นไฟ
อ่า แต่ถ้าซีซีอะไรเงี้ยมันทำให้นานขึ้นสามสิบเปอร์เซ็นต์
ป๊อปปี้ทำอะไรอ่ะป๊อปปี้
ถามหนูค่ะหนูเคยอยากเป็น main ออนมาก่อน เคยอยากเป็น
ทำไมอะ
ทำอะไร
พี่ไปแล้วเคยเล่นเหรอเคยเล่น
ทำไมอยากเล่นแทงอะ
เอ้าก็เล่นแทงแล้วมันไม่ค่อยตายไง
เมื่อไหร่กูจะได้เนี่ยร้อยหนึ่ง
ป๊อปปี้แม่งออกแทงอะแต่
ปิดมันปิดมัน
damage แม่งแบบ
สวยมากพี่
แรงเท่าๆ
มาตาย
เอ้า
กับพี่อะเบลเบล
โอเคผมเลือก
สวย
เอ้ามันได้เท่ากันมันได้ทุกคนใช่ปะเออ ป๊อปปี้ไปกลาง
โอ้ย ช่วยด้วยมันเอาอยู่
ไม่หายนะ ได้มันได้ของ
มันไม่สน ป๊อปปี้ไปแต่ทีมมันตายหมดแล้ว
มันได้ตัวหนึ่ง
วิ่งมา ตัวมันเข้าเร็วด้วย
มึงก็ลอยกูก็ลอยเอาดิมา
เอาได้นะพี่
เหตุการณ์ก็คือขาไม่แตะพื้นทั้งคู่เลยนะ
เฮ้ย W ไปแล้วสวย
ไปแล้ว
เร็วไปแล้ว ตัวยกมาด้วย ไปไป
สวย
มันก็ไม่เปิดเลยนะ มันรอเคาน์เตอร์อย่างเดียวเลยอะ
ขอให้เราเปิดก่อน
damage หรือ
ทำไมมันเดินอย่างเนี้ย ทำไมจิน
เฮ้ย
อยู่ดีๆมันก็หลุดมา
เลยเชียว
เน็ตหลุดหรือเปล่า
กำลังดันเข้าป้อม
ไม่ เล็กมึงโดนขนาดนั้นแต่มึงก็ไม่ฟิกอีฟนะ
ทำไมมันค้างอย่างนั้นนะ
เออมันไม่ฟรีคีปเนาะดันอย่างเดียวเลย โดนขนาดนั้นแล้วอะ
โอ๊ย โอเค
เออ เอาเอาป้อมยังตีอยู่อะ ป้อมแรกอะ
ว่าไอ้ก๊อฟมาแบบ
แต่
อ้าวอีดอกทอง
ตายเองได้
โอ้ปัดถึงเลยเหรอ
โอ้โห
อุ้ย
มานาไม่พอวิว ถ้ามีมานาเมื่อกี้ได้บอกเลย แบบสตันตีแทง
ก็ปัดถึงอ่ะ
เป็นหาย
แม่ง skill Q แม่งถึง
เลือดกู เดี๋ยวเทเลมา
โอ้ย
ก็เหลือมังกรอีกตัวหนึ่งเนี่ย
มันไม่กลับเลย
อย่างช้าเลยวะ
พี่ต้องเดินอ้อม ไอ้เหี้ยแม่งไม่สู่แถบกูห่าง
เออเล่นกับเหยื่อไง
เอ้า
เออแต่ก่อนกูดาวเร็วกว่านี้ด้วย
กูดาวเร็วกว่าโลอยู่นานกว่า
อย่างชอบอ่ะ
เอาได้เลยนะพี่เรามีอันติอยู่น่าจะปิดได้ ว้าย โอ้ย
อันติอันติอันติ
ว้าย ออกมา
อีออกมาอีออกมา
ออกมา
อีอีโผล่ไปแล้ว
รอดอยู่รอดรอดรอดเฮคาริม damage ไม่หนัก สวย
แต่อีออกแต่ไปโขกแต่ไปโขกเสาตัวเอง
ไปโคบมันอยากฆ่าไงดูรู้
เราจะคาโหลด skill ขับเอ้ยแข่งกัน
ป๊อปปี้มั้งใช่หรือเปล่า
อืมป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อปปี้
ป๊อปปี้ป๊อป
มึงจะไม่ให้กูหลบเลยเหรอ
อ๋อคอมโบจิน
มันทำอะไรอะคอมโบอะ คอมโบนี่มันต้องอยู่เรียนเดียวกันนะ
คอมโบด้วยกัน
จะตายจะตาย
ไม่ตาย
พี่แมนบอกเลย
เขามีอันติ
มีติมีติ
เออถ้ามันแฝงขึ้นมาก็อันติ
ไม่กูโดนบิวเขาไม่โดน
บ๊อบบี้บ๊อบบี้บ๊อบบี้
ว้าย
โอ้ยสัตว์แม่งเอ้ยอีเด็กเหี้ยนี่ ขอคีย์หน่อยฮะไม่ได้คีย์
ไอ้สัตว์
ว้ายช่วยด้วย อีดอกทอง ไปแล้วไม่ใจ เป็นความ
เลย
พี่พี่ต้องรอนิดนึงอ่ะพี่แมน
จริง
โผล่ไปนู่นโหร้น
นิดนึงอ่ะ
พี่โก้ถอยเลยพี่โก้ถอยเลย
พี่โดนเก็ต
อีดอก
ไม่ทัน
แล้วเรื่องมันเยอะมากเลย อะไรพี่เกม
อ๋อ
จากคูล่า
อะไรพี่เกมอ่ะ ไม่โดนได้ไงอ่ะ นึกว่าจะโดนนะเนี่ยก็เลยกด W ไปกด E
น้องค่ะแจ็คสันเจน อาร์ติมิทฮันเตอร์
โอ๊ย พี่พยายามปล่อยแล้วนะ โก้พี่โดนอยู่พี่โก้
แล้วก็ดูเป็นใครอะ
โก้ก็อยู่อ่ะ
โดนรอนดิ
โอ๊ย
ไม่ได้นันติได้ไหม ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ให้ไปไปที่ออนนะ
อันติ เออพวกบัมนี่แหละ ของของ
<laughs>
เกิดใหม่อะดิแบบแต่โดนแงะอย่างนี้ดูรู้สึกไม่คุ้มเลยอะ
ถ้าป๊อปปี้มา
บอกเลยไหม
กูไม่มีเลย
อืมมันติอยู่อ่ะเฮ้ย ไอ้นี่โดนมันติไปแล้วอ่ะ
โอ้ไม่คุ้ม
แต่เขาเกิด
ตายเกิดคนแรกสุดๆไม่มีปีเลย
ว้า พี่โก้เราต้องลาแล้วแหละ
อีโบไม่อยู่
ไปแล้ว
อะไรวะ
กลับมาแล้ว
มันมีตายเกิด
ตายเกิดอยู่
โดนเสียบไปดิ
เอ้ยกูมาทำไม
เกิดแปลกๆปะของอันเนี้ย
เซตเซตระวังโดน
อุ้ยฉันลงตรงนี้เลยอ่ะฮัลโหลช่วยด้วย
เราเอาเซตดิ
ติดเซตอะ
ช่วยได้ช่วยได้พี่โก้เออ
ดูดได้ปะ
ง้างอติเลยก็ได้นะพี่แว่น
เดี๋ยวไปเอามังกรให้คนเดียวก็ได้
โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ
อุ้ยเย็ดแม่
โอ้ยเฮคาริไม่จบ เดี๋ยวลงมาข้างล่าง
เต้ไม่ทันนะ
อุ้ย ตีบอลลอนไหวไหม
ไม่ไหวไม่มีดุล
โอเค
อ๋อพี่ เทเลพอร์ตไปกันเนาะ
พี่แว่นกลับไปแล้ว
พี่แว่นอันติไหมครับ
เสียเสียดายอะเสียดาย teleport อะอุ้ย เกือบตายเฮียช็อตนั้นน่ะ ไม่เหมือนเห็นในคดีมเลยอะ
ใครข้างหลัง
เอคดีมคดีม
ปล่อยมันไปเถอะไอ้คนนี้โอ้
มันยอมแล้วอะ โคตรห้าวอะ ขอบคุณครับ
นี่ไงชนะแล้วเกมสุดท้ายของวัน
เย้ อุ้ยเราชนะเราก็ชนะยาวเลยเนาะ
เอองั้นเราต้องต่ออีกเกมแล้วแหละ
ก็คือเกมหนึ่ง
ไม่ได้เล่นหรอก
อันไม่แกงเลยทั้งที่ต้นเกมมันแกงง่ายกว่าอีเวอร์ดินเยอะเลยนะ
จริง
จริงเอาโค้ดมา
น้องแอซิดเยอะกว่าพี่ก๊อฟ บาเลียคู่นี่หว่า
เอ้ยเฟติออนบาเลียว่ะ
อย่าแก๊งเวลสามอะพี่อย่าเพิ่งดันได้ไหมพี่ก๊อต
อย่างตึง
ไม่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 ได้จัดอะไรเลยเลือกตัวเสร็จก็นั่นแหละ
ได้
โอ้ย
มันชนะฟิโอล่าง่ายจริงอะแบบแค่กด W อะแล้วก็ ปล่อยอะ ชนะเลย
ไปกลางอยู่
แต่เร็ว
โอ้ย
โอ้โห
จะมีลมอีกอีสัตว์ อุ้ย
เอ้ยกดอะไรไม่ได้เลย
เป็นไงล่ะได้ลิ้นนางโง่
ทีมด่าแล้วมั้งเนี่ย
อ๋อ
ตายล่างตายล่างตายล่าง
มาเหี้ยอะไรกันเยอะแยะเนาะไอ้ดอกทอง
เขาได้เฟิร์สบัตรแล้วทีม
โอ้ย มันมีวอร์ดด้วยเหรอมาซีเนียเลยไม่มีแฟด เออ อีกตัวปะ เมื่อก่อนก็ไม่มีแฟด
ไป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 
อุ้ยชัดดาวว่ะ
อันนี้ก็ไม่มีแฟด
เอทิออนตัวนี้
เออไปนู่นดีกว่า
เลนล่างอะไรวะนะ ได้เหรอวันนี้บอร์ดนะเบล
โอ้ย โอ้ยนี่เลยไปล่างอยู่ไปล่างอยู่
ไม่โยน
เล่นได้เล่นได้ ถ้าไม่ตายก่อน เร็วพี่ไปอยู่ อย่า สัตว์มึงก็อีกตัว โอ้ย นี่ใส่ให้หมดเหี้ย ขอได้ฮาเวท
เอาคิวไปเลย ฉึกฉึกเออ เลิศกระเทยเล่นเอฟลี่เกมทุกคน
ถูกต้อง สวยมาก เฮ้ยนี่รีอยู่ป่าบนนะพี่ โอ้ยอีควายไม่โดนเว้ย อ๋อโดนละ
ก็เซ็งอ่ะอืม
อืม เดี๋ยวนี้พี่ออนได้เวทด้วยเหรอ
ไปอยู่ไปอยู่ เอาเลย
หืม
พี่ออน
ทำไมอ๋อ
ติดไอติด ดาเมจเอพีเบโซด้วย
เข้าเลยเข้าเลยพี่นั่นสวย
มีแต่เป็นฝั่งเวทมนต์ไง
โอ้ย
จัดที่ไหน
ได้ไหมได้ไหม
วันหนึ่งเบลพี่จะไป
เย้เฟิร์สบัตรของป้อมแรก
เอ้ยได้แล้วนี่ไงได้
ได้รองเท้าแล้ว
first blood ได้ first ป้อมเลิศเลย
เอาใครดีเนาะ
ไม่รอดสกิล
เอาอีลักเป็น
นี่ไงอีรักล็อกไปแล้วโอเค สวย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 ล็อก
อุ้ย
ตุ๊บตุ๊บตามตามไปต่อ
ไม่มีแฟดไม่มี
พอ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 
ไม่มีแฟด
เป็นยังไงบ้างฮะอยู่เนี่ย เฮ้ยแลกกันนี่หว่า
ว้าวช่วยด้วยกูเสียไม่ใจกูเสียไม่ใจ
เออ ไม่ได้กรีดที่จะตายกลัวเจ็บในใจ
แฟดก็ได้นะ
เออ
ไม่ไหว
อุ๊ย
อีไปแล้ว
เลิศมากอีเราอีเก่งเวอร์ฉันไม่เคยเล่นอีเราอีชนะเล่นเลยอะ
โอ้ย
ไม่ถ้าอีโดนมันก็ชนะเรียน
โอ้ย กูตายกูตายได้เลย
อีโดนแต่ว่า มันออกอ่ะ
ถอดได้ไหม
อุ้ยลงหกกันได้ไง
<laughs> งงเหมือนกัน
เดี๋ยวนะมุมนั้นนี่ยังไงก็โดนป่ะ
โอ้สวยสวยสวย
เออ ใครจะตายก็ได้แต่อีห้ามตายค่ะ
จริง
อีพี่ไม่ใจเหรอ
เออมีใจเยอะ
เราเรารอดจาก
โอ้ยรักมาเอาอะไรน่ะ ที่ปักบอร์ดตรงนี้หน่อยได้ไหม
ไม่โดดได้เหรอถอด
ที่เราโดดตรงนี้นะ
มันโยนแล้วอ่ะ
เอาเลย
มันก็ไม่โดด
ไอ้ฟิโอล่ามัน
สวยมาก
แตกสลายไปแล้ว
คนขายแท้ท็อปเลน
แพ้ต้องดูแลตัวเองนะ
อุ้ยอุ้ยตันนะนะ
โอ้ยลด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 
เออเลิศ หยิบตับเป๊ะเป๊ะโอ้
นี่นี่ว้า วเมนเอฟเฟลออส
ย อุ้ยเหมือนเหมือนดู
ของจริง
YouTube เลยค่ะเหมือนดู YouTube เลยค่ะ
<laughs>
เชี่ยบอดแตกใส่หน้ากูเลยอ่ะกูกลับได้ปะเนี่ย
อุ้ยชอบชนะช่วยอ่ะ
เออได้อยู่
กลับได้กลับได้
เอ๊ะทำไมมัน
มันเอาลิฟต์อยู่อ่ะมันเอานี่อยู่อะ
เอ๊ะทำไมป่ามันไม่ลดเลยอะ
มันไปแล้ว
ป่ามันมีสี่สิบใช่ไหม
ร้านป่า
อืม
อ๋อ ทำอะไรเนี่ย
ไอ้นั่นกำลังไปกลางอ่ะ
หมันนี่ลีสารแหน่บ้าน
เลิศเลิศเลิศ
คือหนึ่ง
โอ้ย
มันไอ้นั่นไปแล้วอะ W อะ
โอ้ย
อยากแฟดกับมันวะ
โอ้ย
ค่ะยิงสองตัวเวทมันไม่เข็ด
ไม่เอาก็ได้
เลิศ
หลานว่าการคิดอะไร
คอมเมนต์เท่านั้น
รูปอะไรรูปรูปอะไรรูปอะไร
ไอโล่ส้มๆอ่ะไอโล่เหลืองๆอ่ะ
แดงๆอะ
ฮะสีคนละอันกันเลย อุ้ยเลิศอาเฟบีม ตายแล้วแหละ อ้าวเลยไป
โอ้ยกูใช้ไม่เคยโดนเลย
มาเข้ามาเข้ามาเข้าเออ
skill Q เอเวอร์ลินใช้ยากจังวะ โอ้ไม่ใจหายแน่เลย
เร็วเร็ว ป้อมนี่เอ้ยปืนนี้แหละเออ
รีเลือดไปรีเลือดไป
เลิศเลิศได้เซป้อม
ช่วยด้วย
เดี๋ยวป้อมกันตั้งแต่เลนบน
ช่วยด้วย
แก้ทางเบิร์ด บัฟตัวโจมตี
เอดีซีกำลังไปช่วยค่ะทุกคน ล็อกเออ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวสิ
โดนเบิร์ด
เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนไม่ทัน กาบิตี้มันตีกระจอกอ่ะ
ทำไมอีมันเบาเบา
เออ
ทันทัน
ไม่เดียว มีกระเบนได้
อุ้ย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 เออเออยังไงก็ชนะแหละถ้ามันมาให้หนวดสองอันตีอย่างนั้นนะ
คือ
แม่งร้องมาตั้งนานแล้วเนี่ยกูจะนอนก็ไม่ได้
ปีใหม่ไง
วันที่เท่าไหร่นะวันนี้
สิบแปดไงก็ยังปีใหม่อยู่
สิบเก้า
นี่ โอ้ย นาลีมันพริ้วมั้ง
ระวังฟิโอล่าให้ฟิโอล่าไป
เรนอยู่นี่ โอ้เรนอยู่นี่มันอยู่บน
ว้ายติดป้อมติดป้อมติดป้อมโอ้ย
ไหนเอ่ย
โอ้ย
นารีนี่นารี
เฮ้ยอีข้อหลังอีข้อหลัง
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
เออ sniper rifle
โอ๊ย เลยเหรอ
ไม่
โอ้โห
กำลังกำลังกำลังจะดูแต่หาดีดีดีเลิกก่อน
แข็งโคกเลย
เวลาในเรียนในจุดนี้
แข็งโคก
เราเห็นใครที่เพื่อนแบบนี้
รู้จักคอขาด
แอะแอะ
ดีเพื่อ
โอ๊ย
โอ้โหเหี้ยไม่โดนสักอย่าง
เอาเอาธนาคารเอาธนาคาร
เออเข้าใจแล้ว
คือ
เอ้ยไม่มีใครตีดอกไม้หรอ
ดูดูบัฟ
เอ้ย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 
ไอ้ดูไอ้ดูสี่ตัวเลยเหรอบัฟอ่ะ
โอ้ไม่น่าเข้ากันเลย
ไม่เคยเจอสีอื่นนะสีแดงเลย
เหรอ
โอ้ยอีรักอีรัก
อ๋อสีแดงมันคือเกิดใหม่ใช่ปะ ไม่เคยเจอเกิดใหม่เลยแค่เจออยู่สองครั้งมั้ง ไม่ได้ใช้ดีๆเลย
ได้ได้
อยากได้ ไม่ฆ่าใครเลยอ่ะ
เซฟมานะ
ว้ายว้าย
ไม่ฆ่ามัน
ว้าย
ยืนทำไม ยืนทำไม
จะรอขึ้นลิฟต์
จะรอขึ้นลิฟต์ ชั้นไหนคะ
นั่นตามหน่อย
นี่นี่ เออจุกจุกแฟดจุก
ร้านเลยค่ะ เออ ถูกต้อง ถูกต้อง เจ ดี ซี เราต้องได้ค่านะคะ
ยังไม่ถึงยี่สิบเลย
เอ้ยไม่พุ่ง
ไปค่ะ ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ
เฮ้ยฟิลล่าเก่งจัง
อุ้ยเมื่อกี้คอลเลกเตอร์ติดร่างวิญญาณฟิโอล่าด้วยนะ
ติดหมดติดหมด
ไม่ ไม่ติดดิ ติด มันเป็นตัวปลอมแชมเปี้ยนก็ติดเหรอ
มันนับเป็นแชมเปี้ยนอะพอพวกอย่างเงี้ย
อาร์ซี
ว้าย
อาร์ซี
ตายอยู่ดีในเบล
ว้าย
โอ้โห ไอสตอมเซิร์ฟติด
แต่ซัมเซอร์ติดไม่คุ้ม ไม่คุ้มดาวนาน
จริงค่ะ ตั้งครึ่งนาที
ขอไปเก็บคิวที่ยี่สิบก่อน
อ๋อ
ฮะ อีฟิโอล่าเหรอไม่ใช่นะ อยู่นี่เหรอ เยี่ยศูนย์เก้าสามกับศูนย์เก้าสอง ศูนย์เก้าสี่นี่หว่า
เลิศเลิศอุ้ย
แจกเบอร์วะ
โอ้ยเหี้ยเกือบโดนล็อกเมื่อกี้
เอออ่ะตายละ อ่ะรอเลย รอเลย เออ
ทำไง
โอ้ยมันศูนย์เหรอ
มันศูนย์เหมือนกันมันศูนย์สองคนศูนย์สิบเอ็ดกับศูนย์เก้า
ใครอ่ะ โยเนะกับ
mid lane กับ
กับเบลล่าเหรอ
top lane อะ เฮ้ยมันทำไมมันยังอยู่อ่ะก็เลยสงสัยไง
เอ้าทำไม อุ้ย
ใจสู้เวอร์
โดนกัด
แรงโคตร แรง
ถ้าเธอแรงฉันจะแรง
โดนกัด
นี่นะคะ
กว่า
โซเวที่แท้จริง
เธอทำไม
เฮ้ยไม่ได้คิวเลย